สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดกันที่ทะเลเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินและที่นี่ก็คือ Dusit huahin นะคะ ซึ่งตอนนี้ได้ renovate ใหม่นะ ก็หลายๆคนก็อาจจะเคยมาพักก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในห้องกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้ที่ริมทะเลเนี่ยในช่วงเทศกาลวันแม่เขามี นี่เลย มี prop <laughs> นะมี งานนะคะนะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ อันนี้ก็จะมีเต็นท์มีบรรยากาศที่เป็น prop ถ่ายรูปนะ แล้วก็มีหนังกลางแปลง แล้วก็มีอาหารนะ เป็นซุ้มๆแบบงานวัดนะ อยู่ข้างๆในโซนของ Resident นะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เราไปดูบรรยากาศในห้องกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะบรรยากาศภายในของ Premium Ocean Deluxe นะคะ ก็จะเป็นโถงเข้ามาเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นมินิบาร์เลยนะคะมินิบาร์ของชากาแฟที่นี่นะ อันนี้ดีเกินคาดกว่าครั้งล่าสุดที่เราเคยมานะ ก็คือเปลี่ยนเป็นกาแฟสดแล้วก็ให้ถึง4แคปซูลเลยอ่ะก็ป๋าค่อนข้างป๋านะ แล้วก็มี พวกชาของ TWG นะ แล้วก็มีชาแบบนี้ของเหมือนของจีนอะนะคะ แล้วก็มีอีกัวด้วยนะก็ให้มาค่อนข้างดีนะ มี Coffee-mate น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีมินิบาร์ข้างบนนะคะ แล้วก็ในตู้เย็นรวมถึงน้ำนะ ข้างบนให้4ขวดนะ ข้างล่างในตู้เย็นมีน้ำอีก2ขวดนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูตู้เย็นอีกทีหนึ่งข้างในก็จะมีของเยอะมาก มี soft drink มีอะไรนะ แต่ว่าอันนี้ที่มันแคบเราอาจจะถ่ายมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูทีหลัง แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นแก้วนะคะ แล้วก็พวกกาต้มน้ำอะไรอย่างนี้ กระติกใส่น้ำแข็งที่เปิด ของขวดนะคะ เรามาชมบรรยากาศภายในห้องนะ ก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนเนาะ คือมีความเป็น modern ขึ้น แต่ก็ยังมีความเป็นสไตล์ของ homey นะ ของ เกี่ยวกับพวกเอกลักษณ์ของหัวหินนะ ก็ยังมีความเป็น กึ่งกึ่งโบราณของดุสิตที่นี่อีกนิดนึงนะคะนะแล้วก็หัวเตียงอันนี้เขาก็ทำการบุใหม่นะ แล้วก็ผนังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนการตกแต่งใหม่นะคะ อ่ะก็หัวเตียงก็นิดๆหน่อยๆนะ เป็น โคมไฟติดผนังนะ เรามาดูตู้เสื้อผ้ากันค่ะนะ ก็มี bathrobe นะคะ ข้างใน2อันนะ มียากันยุง มีแบบ slipper นะ ฝั่งนี้ก็จะมีเซฟนะคะ นะ มีไม้แขวนเสื้อให้
ไม่มีเตารีดเนาะ
โอ้ใช่ไม่มีเตารีดจ้ะ คือหลายที่นะ อยากบอกว่า <laughs> ไม่มีจริงๆ ทั้งที่แบบว่าบางที่เป็นที่ฝรั่งก็ไปอยู่เยอะนะ การเดินทางเนี่ย เราจะต้องเข้าใจว่าเขาม้วนพับเสื้อผ้ามานะ มันจะยุ่ยยี่นิดนึงนะ จริงๆแล้วเขาอาจจะมีบริการให้ยืมได้นะคะ แต่ว่าในห้องเนี่ยมันก็น่าจะมีนะ โดยปกติสมัยก่อนนี้จะมีนะ เกือบทุกที่เหมือนกันนะคะ นะ ตรงปลายเตียงนะคะ ก็จะเป็นทีวีนะ เป็นสมาร์ททีวีแล้วแหละนะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะคะ เรามาชมบรรยากาศที่ระเบียงกันนะคะ ก็คือ เราจากห้องเราเนี่ยก็จะเห็นทะเลเนาะ เป็น ocean view นะคะ แล้วก็เห็นฝั่งที่เป็น resident ด้วย แล้วก็สวนด้วยนะคะ นะ เห็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ก็มีคนเล่นน้ำอยู่เยอะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เนื่องจากเรามาพักเป็นช่วงวันแม่นะ ก็เลยคนจะเยอะนะคะ แล้วก็เขาก็มีการจัดเทศกาลนะ เราจะให้ดูนะ คือคล้ายๆธีมงานวัดน่ะ มีหนังกลางแปลงนะ มีแบบขายเป็นซุ้มขายอาหารนะ แล้วก็แบบมีดนตรี มีแบบที่นั่งนะคะ นะ เป็นเล็กๆ อยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเราไปเราจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะ เราไปดู อีกหนึ่งห้องที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ แล้วก็มีความใหญ่ด้วย ก็คือห้องน้ำของที่นี่นั่นเองค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่า เอ๊ะทำไม คือเตียงมันจะค่อนข้างเต็มห้องนิดนึงเนาะ แล้วพอไปที่ห้องน้ำนะคะ ก็ มีความ ที่เขารีโนเวทแล้วนะ ก็จะแบบค่อนข้างจะเป็นขาวๆดำๆไม้ สีแบบ สีเผือกอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือค่อนข้างจะ modern นะคะ ก็ อ่างอาบน้ำ นะ ดีตรงที่เป็นไซส์ใหญ่นะคะสำหรับผู้ชายหรือคนตัวใหญ่เนี่ยนอนจะแบบ ค่อนข้างดีไม่อึดอัดเท่าไหร่นะ แล้วก็ลึกนะคะ ส่วนที่เคาน์เตอร์นะ ก็เป็นเคาน์เตอร์เดี่ยวนะ แต่ว่า ก็เรียบๆนะคะ เขามีของที่ให้นะ ก็จะมีสบู่ใช่ไหม แล้วก็ amenity อื่นๆเนี่ย เขาจะมาวางตรง shelf ตรงข้างบนนะ ที่อยู่ข้างกระจกทางด้านติดผนังนะคะ ก็มีแบบ ให้ค่อนข้างเยอะนะ ก็มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน shower cap โลชั่น มีสำลี มีอะไรเงี้ย ก็เยอะอยู่น้ำในห้องน้ำก็มีอีก2ขวด เออดีนะ เขาให้เยอะนะ อ่ะ ต่อไปดูตรงโซนที่อาบน้ำนะคะ เป็น shower นะ ก็เป็น rain shower นะคะ แล้วก็ shower ธรรมดาเนาะ แล้วก็เป็น toilet เล็กๆอยู่ข้างๆกัน ตายนึกว่าเปิดผิดฝั่งนะคะ <laughs> ก็ ผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำนะเขาก็ให้เป็นแบบมีสองแบบเลยอันนี้ถือว่าป่ามากนะเพราะว่าถ้ามีติดผนังแล้วเนี่ยนะบางที่เขาไม่ได้ให้แบบแยกๆมางี้นะ อาจจะมีคนบ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาก็เลยแบบ ให้มาทั้งสองอย่างยูอยากจะใช้อันนี้นะก็ใช้ไปเลยอะไรอย่างนี้ให้เต็มที่นะจะเอากลับบ้านเป็นที่ระลึกอะไรอย่างนี้ก็ เอาไปเลยจ้ะ อันนี้ถือว่าชื่นชมนะถือว่าเฮ้ยยูจะเอากลับไปไม่เอากลับไปก็ได้นะแต่ว่าแบบว่าดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะคะบรรยากาศรอบโรงแรมนะคือตอนแรกที่เรามาเช็คอินเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะเรามาช่วงเช็คอินเนี่ยช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 ถึง 4 โมงใช่ไหมเขาจะมีบริการให้ขนมนะคะเป็นพวกไอศครีมผลไม้หรือว่าอะไรเงี้ย ฟองดูอะไรอย่างนี้มัชเมลโล่น้ำนะคะที่ตรงเลนข้างล็อบบี้นะ2 โมงถึง 4 โมงเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นถ้าใครมานะใช้บริการได้ฟรีนะคะอย่าลืมนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะแล้วเข้ามาอยู่ในงานของ Local Feast แล้วนะคะก็อยู่ข้างๆกับโรงโซนของโรงแรมนะก็จะมีเพลงนะคะแล้วก็มีหนังกลางแปลงนะคะแล้วก็มีแบบซุ้มอาหารนะให้เราซื้อแล้วมานั่งทานได้มีนวดสปานะของโรงแรมเหมือนกันนะคะอยู่ที่ด้านข้างนะมีขายแบบว่ากาแฟ ไม่ใช่กาแฟสดเบียร์สดอะไรอย่างนี้เครื่องดื่มนะคะไอศครีมนะเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูบรรยากาศนะก็น่ารักดี ค่ะด้านหลังของเรานะก็จะมีปาโป่งนะแล้วก็มียิงปืนด้วยนะแล้วก็มีของรางวัลอยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็จะมีซุ้มให้ถ่ายรูปนะเป็นกระโจมอย่างนี้นะมี painting สำหรับเด็กนะ ก็จะมีมุมนี้นะ ก็มีแบบว่าจัดสวนทรายด้วยนะคะที่เป็นอันเล็กๆนะก็ดีนะก็มีกิจกรรมเหมือนให้เด็กทำร่วมกับผู้ปกครองนะแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะก็โอเคราคาไม่แรงมากนะถ้ายังไงเขาก็ไม่ได้จัด แบบตลอดนะเขาจะมีเฉพาะเทศกาลใหญ่ๆอย่างเช่นวันแม่สงกรานต์อะไรอย่างนี้นะถ้าสมมติใครจะมาพักช่วงนั้นลองดูข้อมูลกันก็ได้ว่ามีงานอะไรพิเศษหรือเปล่านะคะแล้วก็มาเดินทำกิจกรรมหรือถ่ายรูปนะได้เลยนะคะ อ่ะเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ก็นั่งฟังเพลงชิลๆสบายๆนะคะ ก็นี่ก็คือบรรยากาศของชายหาดนะ ก็จะมีเจ็ตสกี banana boat นะ แล้วก็มีแบบว่าขี่ช้างด้วยนะ มีคนเล่นน้ำแล้วก็มีเด็กเล่นทรายด้วยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นะ แล้วก็ เดี๋ยวตกกลางคืนก็จะขึ้นเยอะกว่านี้นะ ก็ ชิลๆนะคะ ที่นี่เขาก็ได้มีการถมทรายใหม่นะ จะเห็นได้ว่าสีค่อนข้างแตกต่างกันระหว่างข้างบนกับโซนที่อยู่ติดทะเลจริงๆนะคะ ก็ข้างบนที่ถมก็จะขาวกว่าแหละนะทำให้เวลาถ่ายรูปแล้วมันเหมือนดูดีใช่ไหม นะจริงๆก็ตอนนี้ก็ดูดีแหละนะคะ ก็ดีกว่าเดิมนะ โดยข้อสรุปก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ค่ะก็ นั่งโง่ๆริมทะเล ตอนนี้เรามา stop อยู่ตรงเขาเรียกว่าเหมือนทะเลสาบหรือแอ่งน้ำของที่นี่นะ ที่จะเป็นที่กั้นระหว่างโซนของ hotel กับโซนของที่เป็น resident นะคะ ก็จะมีสะพานข้ามไปตรงนี้นะ แล้วเขาก็ได้ปรับมาเป็นห้องอาหารนะคะ ชื่อ Nomada นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจองไว้ละเรามาทานกันแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศนะเป็นอาหารสไตล์เม็กซิกันนะ แล้วก็มีเก้าอี้คือมีการตกแต่งที่เขาเรียกว่าอะไรน่ารักอะหลายๆคนมาทานเพื่อที่จะได้รูปสวยๆจากตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เราเข้ามาอยู่ในห้องอาหาร The Restaurant แล้วนะคะ ก็เป็นห้องอาหารเช้าด้วยนะที่เนี่ย ก็เป็น International Buffet นะ ตอนนี้เฉพาะวันที่มันเป็นแบบ weekend เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมี แบบเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะทำให้ดูค่อนข้างบรรยากาศ busy นิดนึงคนเยอะเนาะ แต่เราไม่ได้ทานในไลน์ของบุฟเฟ่ต์นะ เราสั่ง à la carte นะคะ ก็เดี๋ยวสั่งอาหารไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะคะเผื่อที่จะประกอบในการตัดสินใจของเพื่อนๆที่จะมาพักนะคะ หรือว่ามาทานที่นี่ค่ะ ได้แล้วอาหารที่เราสั่งก็มาบางส่วนแล้วนะคะ อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าอะไรนะคะ ซาลามี่นะ จ้ะก็น่าทานนะเขาบอกว่าเตาที่นี่เป็นแบบเตาถ่านแบบอิตาลีนะ ก็จะหน้าตาอย่างนี้เขาวิ่งมาตั้งแต่ร้อนๆจ้า อ่ะงั้นเราเด็กเราชอบทานนะคะงั้นเราส่งให้เด็กทานเลยเนอะอันนี้เราค่อยชิมทีหลังอ่ะไประวังนะคะ อ่ะ นะแล้วก็อันนี้ที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งก็คือผัดไทยกุ้งสดที่เขาแบบมี คลุมด้วยแบบว่าใย spider ของไข่แดงไข่นะคะ ก็น่าทาน แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเนื้อใช่ไหม ใช่ป่ะ น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็นี้เป็นอะไรนะมัสมั่นเนื้อแล้วก็แกงเขียวหวานเนื้อนะคะ แล้วเราก็เด็กก็อยากทาน ผัดกะเพรานะคะ ก็เป็นกะเพราแบบหมูไข่ดาวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ทานกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานนะคะ Local Fest นะคะ ก็ อันนี้เราก็มายึดเวทีนะ เพราะว่าคนร้องได้หายไปแล้วนะคะ แล้วก็มีหนังกลางแปลงอยู่ด้านหลังนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาละฉายเรื่องโคโค่นะ ก็มีซับไตเติลเป็นภาษาไทยนะสำหรับคนที่ ต้องการดูนะคะไปเราไปดูบรรยากาศภายในอื่นๆอีกค่ะ
You know I don't play anymore, Cheech. The guitar's for the kid. You want it?
ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังฉายหนังอยู่นะ เรานั่งดูจากตรงนี้นะคะ ก็มีคนดูกันเกือบเต็มเหมือนกันนะ โดยเฉพาะโซนที่เป็น bean bag ข้างหน้าๆนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะมาอยู่โซนหลังๆนิดนึงที่อาจจะว่างอยู่
Ready for some music? But I hoped you would.
ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ ก็ปิดกันไปด้วยบรรยากาศ หนังกลางแปลงข้างหลังของเรานะคะ แต่ว่าเป็นหนังค่อนข้างอินเตอร์นะ ก็เดี๋ยวสำหรับคืนนี้ good night นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้ารายอาหารเช้านะ มีอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าแปลกใหม่เมื่อเทียบกับโรงแรมอื่นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ บ๊ายบาย good night ค่ะ Good morning นะคะ เรามาทานอาหารเช้ากันนะคะ ความจริงในห้องอาหารหลักอยู่ที่ The Restaurant ที่เราทานอาหารเย็นเมื่อคืนนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคนแขกมาพักเยอะเขาก็จะเปิดตรงห้องอาหารข้างๆอันนี้เราอยู่ที่ซานมาโคนะคะ ก็คือมานั่งทานอาหารเช้าที่นี่แล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องเดินไปตักที่ตรง The Restaurant นะคะ ก็รายอาหารที่เรารู้สึกว่ามันโอเคกว่าที่อื่นนะ ก็คือหนึ่งก็คือไส้กรอกนะที่ไม่ใช่แบบไส้กรอก คือเป็นกึ่งสไตล์แบบไส้กรอกอิตาลีหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็มีหมูมีไก่มี meatloaf นะคะ แล้วก็มี Sea bass smoke นะคะ ก็แทน smoked salmon เพราะบางที่จะเป็น smoked salmon เนาะแล้วก็เป็นอย่างอื่นก็จะใกล้เคียงกับที่อื่นๆมีนะ มีอะไรอีกนะนึกก่อนอ้อมีน้ำเต้าหู้นะคะปาท่องโก๋ซึ่งน้ำเต้าหู้ที่นี่นี่คือมีเครื่องเยอะมากนะ เดี๋ยวเราลองไปตักดูนะคะ ส่วนของลายไข่เนี่ยไม่มี egg Benedict นะ ส่วนของกาแฟเนี่ยเลือกได้เฉพาะร้อนอย่างเดียว ถ้าเย็นต้องเสียตังค์นะคะอ่ะ ก็ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจัดการอาหารก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องไปสปาต่อนะคะ เราเข้ามาอยู่ที่สปานะคะ ที่นี่เขาใช้ชื่อว่าเดวาลาน่านะคะ หรือว่าย่อมาจาก เทวาลัยอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนสวนในสวงสวรรค์นะคะ อันนี้ก็มี welcome drink ให้นะคะ เป็นน้ำอัญชันเย็นนะคะ ร่วมกับมีแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์เป็นแบบผ้านะคะ ให้เราด้วยนะ บรรยากาศก็ดูแบบไทยๆสบายๆนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในของสปานะคะ ที่เขา ได้รับการ renovate ใหม่นะ แล้วก็ค่อนข้างจะสวยงามดูไฮโซดูล้ำยุคนะคะ ทุกคนนะ อันนี้เป็น station ที่เราเห็นนะ แล้วเรารู้สึกถึงหนังเกาหลีเรื่องหนึ่งนะ ที่ใครเคยดูมั้งกังนัมบิวตี้ไหมที่ เขานางเอกเนี่ยชอบทำน้ำหอมนะ มันจะมีการผสมกลิ่นของน้ำหอมนะ จะมี syringe อย่างเงี้ยนะ ปรากฏอยู่นะ แล้วแบบดูดีอ่ะ ชอบนะ นะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ดูสวยงามนะ และเดี๋ยว เราจะ ออกจากสปาตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันที่ริมทะเลที่ Nomada นะคะ บรรยากาศอาหารการตกแต่งสไตล์อเมริกาใต้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ ที่นี่เขาก็ได้ทำการ renovate ใหม่เนะก็จะออก modern ขึ้นมาเยอะเลยนะมีแอ่งให้แบบมานั่ง อาบแดดถ่ายรูปนะคะ สวยๆนะคะ ก็จะเห็นว่าบางคนที่มาเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปตรงแถวๆนี้นะคะ ให้สวยงามนะใส่ชุดว่ายน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็มาถ่ายตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะมันร้อนมากนะเราจะอยู่แค่นี้แป๊บเดียวแล้วเราจะไปแล้วนะคะ ไป Nomada แล้วไปเลย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life.
เราก็เดินทางมาถึง ร้าน Nomada แล้วนะคะ อยู่ที่ป้ายหน้าร้านนะ ก็จะเป็นอาหารสไตล์อเมริกาใต้นะคะ เราจะสั่งเป็นเซต lunch ใช่ไหม เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดู ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะไป
I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.
ค่ะแล้วก็มาด้วยออเดิร์ฟนะ ก็จะเป็นขนมปังที่ เหมือนเพิ่งปิ้งย่างมาใหม่นะแบบสไตล์อเมริกาใต้แล้วก็อันนี้เป็นก้อนๆนะ คือลักษณะคล้ายๆซาลาเปาทอดหรือว่าปาท่องโก๋ทอดนะคะนะแล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นน้ำจิ้มที่เขาให้มานะจะสไตล์อเมริกาใต้นะคะ ก็ ลองทานอย่างละนิดอย่างละหน่อยละกันนะ เพราะว่า มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถามว่าจริงๆแล้วชอบอาหารสไตล์นี้ไหม ก็ไม่ได้ชอบมากนะ แต่ก็ทานได้อะ ก็สดชื่นดี เปรี้ยวๆนะคะ ถามว่า <laughs> อร่อยไหม ก็ แล้วแต่คนชอบนะ แต่สำหรับเราเราก็ ลองทานอย่างอื่นก่อนดีกว่านะ อันนี้อีกอันหนึ่งที่ดูหน้าตาแล้วคาดว่าจะอร่อยนะคะ ก็ ให้เลือกกินนะ เข้าอันนี้มากกว่า เพราะว่าอันนี้จะค่อนข้างเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ อันนี้จะแบบทานง่ายกว่านะ ดีค่ะ ค่ะเซตที่เราเลือกมานะ appetizer เนี่ยเราเลือกมา 2 อย่างนะคะ อันนี้เป็น grilled chorizo นะคะ ซึ่งเป็นแบบไส้กรอกรมควันนะคะ ย่างนะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับซอสชิมิซูรี่นะ ชื่อน่ารักน่ารักนะ อ่ะต่อไปนะคะเป็น scallop ที่ with crispy quinoa นะคะ ก็คือเป็นแบบ scallop อบกับชีสนะ แล้วก็ราดด้วยซอสพริกเหลืองนะคะ แล้วก็มีควินัวกรอบ ซึ่งควินัวกรอบคืออันอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> คือมันออกมาเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรา
ชิมเลย
ทานเลยนะคะ
ลองชิมซิ
อู้ ท่าทาง มันเหลวๆนะ เรา โอ้ จะบอกว่ามันเค็มๆนะ เค็มๆแล้วก็มีรสชาติของชีสนะ แปลกดีก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ รสอื่นเหรอ ก็ไม่ค่อยมีอ่ะ ก็คือออกเค็มๆมันๆนะคะ อันนี้เลย อันนี้มีซอสด้วย นะ ชิมิซูรี่ โอ้โห ชื่อแบบว่าน่ารักอ่ะ ไส้กรอกอาจจะ ก็ดีอะหนังกรอบนะ แล้วก็อร่อย แล้วก็ตัวของซอสเนี่ย ก็ ต้องบอกว่าแปลก เพราะว่าเราอาจจะไม่ถนัดกับอาหารสไตล์นี้นะ แต่ว่าก็ ไม่ได้แย่ คือก็อร่อยดี แล้ว main dish ของเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเนื้อพิคันย่านะคะ ซึ่งเสิร์ฟกับซอสชิมิซูรี่นะคะ แล้วก็เป็นเส้นเฟตโตชินี่ผัดกับอะไรนะ
เพสโต้
เส้นเพสโต้นะคะ แล้วก็มี อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ พริกย่างออกมานะ เหมือนแบบเหมือนหน้ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยปากเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นซีฟู้ดนะคะที่ ใช้ซอสชิลีนะคะ แล้วก็เป็น side dish เป็น mashed potato นะคะ เราสั่งเป็น medium rare นะ ก็จะไม่สุกมาก ซึ่ง เนื้อสุกมากก็จะไม่อร่อยเนาะ ต่อมากับอันนี้ เอ๊ะ ต้องบอกว่าเนื้อดีนะคะ ก็ขึ้นชื่อว่าพิคันย่าก็โอเคอะคือนิ่ม นะคะ แล้วก็ มีความรสชาติของเนื้อที่อร่อย ต่อไปของคำนี้ เขาบอกเป็นคนชอบสั่ง side dish อันนี้นะคะ ซึ่ง ก็โอเค คือเส้นไม่แข็งอร่อยนะคะ แล้วก็ ทานด้วยกันก็ไม่ได้เลี่ยนแต่อย่างใดนะ อันนี้ อันนี้ซีฟู้ดนี่ก็มีทั้ง ปลาหมึกหอยนะกุ้งนะคะ ขออันที่มันตักง่ายนิดนึงนะ คือใครว่าซอสพริกชิลีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เพราะไม่งั้นนะถ้าหลายคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้มาทานก็จะไม่ไหวเนาะ อันนี้คือไม่ได้เผ็ดมากเลย นิดๆนะคะ mashed potato ก็ มาตรฐานอร่อยดีค่ะ เดี๋ยวเรา จัดการกันให้หมดแล้วเราจะได้ไปที่ของหวานเลยนะคะ ค่ะก็ของหวานนะที่เราเลือกมาเป็นช็อกโกแลตลาวานะคะ เสิร์ฟคู่กับไอศครีมวานิลาเนาะก็หน้าตาดีนะ และอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรสับปะรดที่ไป grill แล้วก็ราดด้วยซอสคาราเมลเสิร์ฟกับไอติมกะทินะคะ ก็หน้าตาดีเช่นกันนะ เราก็จะรีบชิมนะ เพราะมันละลายแล้วนะ เธอทำให้ฉันละลายละลายจริง สดชื่นอร่อยบอก สั้นๆเนาะ อันนี้ดีกว่าปู ว้า ลาวาจริงๆจ้า คู่กับไอศครีมนะครับ อร่อยเลยแหละ เพราะว่า มีความเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีเหมือน crumble อยู่ข้างล่างเนี่ยนะ เพราะความกรุบกรอบอีกอย่างหนึ่ง สำหรับทริปนี้นะคะ กับการพักที่ ดุสิตหัวหินนะ หลังจาก renovate แล้ว ต้องบอกว่า เมื่อเทียบกับราคาเนาะกับโปรโมชั่นที่ได้เนี่ยโอเคมากนะคะนะก็ใครไม่เคยมาก็ลองมาดูได้นะคะ แล้วก็ที่ร้านอาหารนี้ก็ อยากบอกว่าบรรยากาศดี อาหารก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ชิมอาหารสไตล์นี้สักเท่าไหร่ แต่ว่า ของหวานอร่อยค่ะนะบรรยากาศดีนะ ก็ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมนะจ๊ะทริปหน้าไปไหนแล้ว ติดตามชมค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ